สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับคลิปนี้นะคะ ก็คือใครที่อยากเลี้ยงหนูกำลังอยากได้ความรู้นะคะ ว่าควรที่จะเลี้ยงเพื่อที่จะมีอาชีพเสริมเพื่อที่จะเป็นอาชีพหลักดีไหมนะคะ แล้วทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จในการเลี้ยงหนูนะคะ เพราะว่าต้อยก็เริ่มเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เดือนมีนาของ ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็ปีกว่าๆแล้วนะคะ ก็ได้รู้หลายๆอย่างนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงหนูว่าต้องทำอย่างไรบ้าง และก็ถ้าอยากทำให้เป็นอาชีพเนี่ยจะทำได้ไหม แต่ตอนนี้ต้อยกำลังจะเลิกเลี้ยงหนูแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่ work ค่ะ <laughs> ก็คือเจ๊งพูดง่ายๆก็คือว่ามันเจ๊งนะคะ เล่นซื้อขายทองคำก็เจ๊งนะคะ จะมาเลี้ยงหนูก็เจ๊ง ก็จากคลิปก่อนๆนะคะ ที่ต้อยพูดว่าเออพ่อก็ไม่สนับสนุนให้เลี้ยงนะคะ แล้วก็แม่ก็ แม่แม่ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็ให้เลี้ยงดู แต่เอาไปเอามาต้อยก็ขยายบ่อเพิ่มบ่อแล้วก็นั่นนู่นนี่หลายอย่างแล้ว เราไม่มีเวลาด้วยนะคะ ก็เลย ทำให้แบบไม่มีเวลาให้สามีนะคะ เพราะว่างจากการเลี้ยงหนูก็มานั่งเฝ้าโทรศัพท์ใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่มีแม้กระทั่งเวลาที่จะทำคลิปให้กับพี่ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะคะ ตอนนี้ก็เลย คิดว่าจะพยายามที่จะเคลียร์ การเลี้ยงหนูนะ เคลียร์บ่อหนูออกไป เคลียร์หนูออกไป ขายหนูออกไปนะคะ แล้วก็จะไม่ได้ขายราคาพ่อแม่พันธุ์ด้วย แต่ว่าจะขายพ่อแม่พันธุ์ในราคาที่ถูกนะคะ ตอนนี้ ก็เลย อืมทำไมถึงเจ๊ง และทำยังไงถึงจะไม่เจ๊งนะคะ ก่อนที่จะเลี้ยงหนูอยากให้ดูคลิปนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวต้อยจะพาไปดูบ่อหนูของต้อยนะคะ แล้วก็จะเล่าสู่กันฟังว่า และต้องทำยังไงถึงจะ ยึดเป็นอาชีพได้นะคะ ไปชมด้วยกันเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ นี่ก็คือ บ่อเลี้ยงหนูของต้อยนะคะ อันนี้จะเป็นยางรถที่เพิ่งจะตัดมานะคะ แล้วก็จะมาใส่บนท่อปูนนะคะ อันนี้จะเป็นท่อปูนที่ ต้อยได้แยกออกมาจากกัน ปกติเราจะใช้ท่อนี้นะคะ สองท่อต่อกัน ท่อหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้หนูออกลูกเยอะมากนะคะ แล้วท่อไม่พอ แล้วต้อยก็ไม่สามารถที่จะขยายพื้นที่ออกไปได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ จะให้ทางร้านเขามาส่งท่อปูนก็จะลำบากหน่อย ต้อยก็เลยต้อง ขยายท่อโดยการซื้อยางรถอันนี้มานะคะ เส้นละยี่สิบบาท แล้วก็มาตัด แล้วก็เอามาวางบนท่อปูนนะคะ ช่วยประหยัดได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็สะดวกด้วยในการเคลื่อนย้ายนะคะ บ่อนี้นะคะ ต้อยปิดสนิทเกินไปกลัวว่าหนูออกมีทั้งแบบไม้แล้วก็มี ฝาปิดถังนะคะ แล้วข้างในก็จะมีพัดลมเห็นไหมคะ มีพัดลมอีกแบบหนูมันจะหายใจออกไหมเนาะ อันนี้ข้างในนี้จะมีหนูอยู่สองตัวนะคะ ต้อยก็เอามาไว้ตรงนี้เพราะว่ามันจะคลอดแล้ว ตอนนี้ก็คือหนูออกลูกเยอะมากนะคะ แล้วก็กำลังท้องด้วยก็เลยต้องแยกหนู ช่วงนี้ไม่ได้ขายหนูค่ะ บอกตามตรงว่าตอนแรกที่ตั้งใจเลี้ยงนะคะ ก็คืออยากจะขายพ่อแม่พันธุ์ เพราะว่ามันแพงเนาะ คู่หนึ่งห้าร้อยอย่างเงี้ย ถ้าขายพ่อแม่พันธุ์ได้เนี่ย เราก็จะได้รายได้จากการเลี้ยงหนู แต่ในปัจจุบันนี้นะคะ มีหลายที่เลยค่ะ ที่เขาแบบเลิกเลี้ยงหนู อยากจะขายยกฟาร์ม ขายยกคอกนะคะ ส่วนต้อยเองก็คือตั้งใจจะขายพ่อแม่พันธุ์นะคะ แต่พอขายไม่ได้เราก็ไม่ได้อยากจะขายหนูเนื้อนะคะ เพราะว่าเราจะต้องสังหารมันนะคะ ก็เลยไม่ได้อยากจะทำร้ายหนูอ่ะ มันก็เลยขายไม่ออกบอกตามตรงว่าหนูเนื้อขายได้นะคะ แต่สำหรับต้อยก็คือไม่ขายหนูเนื้อ ดังนั้นตอนนี้หนูล้นบ่อค่ะ พอหนูล้นบ่อแล้วก็ตอนนี้กำลังหาใครก็ได้นะคะ มาซื้อพ่อแม่พันธุ์แล้วก็มาซื้อหนูแบบในราคาหนูเนื้อนะคะ จะชั่งกิโลขายในราคาหนูเนื้อ ใครที่อยากจะเลี้ยงหนูไม่อยากซื้อพ่อแม่พันธุ์แพงนะคะ มาดูในฟาร์มของต้อยได้ เรียกว่าเป็นฟาร์ม เรียกว่าเป็นบ่อดีกว่า มีอยู่ประมาณตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบเกือบสามสิบบ่อแล้วนะคะ ที่ทุ่งนาก็มีอยู่สิบนะคะ แล้วก็ที่บ้านก็สิบกว่าละนะคะ ตรงนี้ก็สิบกว่า แล้วก็ในบ้านต้อยอีกก็มีอยู่ห้าบ่อ รวมแล้วก็เกือบสามสิบนะคะ ก็คือตอนนี้พยายามที่จะเคลียร์ออก แต่ต้อยไม่เคยประกาศขายหนูนะคะ แล้วก็เลยมาทำเป็นคลิปนี้ว่าจะเลิกเลี้ยงละ ถ้าใครสนใจมาได้นะคะ มาติดต่อมาดู แล้วก็ซื้อได้ในราคาถูกนะคะ แล้วก็อยากได้บ่อ เราก็จะขายบ่อให้ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ของต้อยเองก็คือไม่มีบ่อแล้ว บางบ่อต้อยใส่หนู สามสี่ เดือนนะคะ สามสี่ เดือนเนี่ยประมาณหกตัวถึงเก้าตัว เยอะสุดก็คือเก้าตัว แม่เนี้ยเขาท้องเตรียมจะคลอดลูกแล้ว ต้อยก็เลยแยกออกมานะคะ แล้วก็เอายางรถมาใส่ไว้ข้างบน อันนี้ช่วยช่วยประหยัดเนาะ อันนี้จะเป็นหนูในทุ่งนานะคะ อันนี้ก็คืออยู่ที่นา อยู่ที่นาตอนนี้มีอยู่สิบบ่อนะคะ แล้วก็มีบ่อใหญ่อีกบ่อหนึ่งที่นานะคะ ก็จะขายเหมือนกัน อยากจะเอาออกเหมือนกัน ตอนแรกต้อยว่าใครอยากได้ก็มาเอาเลย แต่ว่าเกรงใจพ่อนะคะ เพราะว่าพ่อก็คอยให้อาหารหนูทุกเย็นก่อนจะกลับ อย่างเงี้ย ก็เลยถ้าขายได้ก็จะเอาเงินที่ขายเนี่ยให้พ่อไปนะคะ เป็นค่าดูแลหนูนะคะ ส่วนต้อยก็คือไม่เอาค่ะ ขอแค่มีคนมาช่วยเอาหนูออกไปก็จะถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะคะ โอเค แล้วทีนี้มาพูดถึงว่าทำไมเจ๊ง แล้วก็มีหลายคนนะคะ ที่คิดอยากจะเลี้ยงหนู จะดีไหมถ้าจะเลี้ยงหนูตอนนี้ อันนี้ต้อยเอาประสบการณ์ของตัวเองมาแชร์เลยนะคะ ตอนแรกที่ต้อยไปรับหนูมาเลี้ยงจำได้ใช่ไหมคะ ที่ต้อยบอกว่าอยากจะมีอาชีพเสริมนะคะ โดยการเลี้ยงหนู ถ้าคุณใจดีแล้วก็ไม่กล้าที่จะลงมือ แบบไม่อยากผิดศีลข้อหนึ่ง คุณอย่าเลี้ยง บอกเลยว่าเลี้ยงไปคุณก็ขายไม่ได้นะคะ อย่าคิดว่าจะขายเฉพาะพ่อแม่พันธุ์มันทำไม่ได้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ต้อยพูดตามความจริงเลยว่า ถ้าคุณจะเลี้ยงแค่ ลองดูสักสิบบ่ออย่างเงี้ย อย่าทำ เพราะมันไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะคะ ที่ต้อยขายขายออกไปตอนคลิปก่อนแบบว่าเออสามารถขายหนูได้ อันนั้นก็ ขายได้พอได้แค่ค่าอาหารในเดือนนั้นนะคะ แล้วเดือนอื่นล่ะ แล้วค่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ค่าบ่อหนู แล้วก็ค่าเสียเวลาของเราเองอะ ยังไม่ได้เลยนะคะ เอาจริงๆเลย เพราะว่าการที่เราจะทำเพื่อลองเลี้ยงดูสักสามสิบบ่อมันของต้อยปัจจุบันเนี่ย มันไม่คุ้มกับค่าอาหาร ดีไม่ดีเนี่ยเป็นภาระอีก เพราะว่าเราจะต้องมีให้เวลากับหนูอะ ถึงแม้ว่าจะให้อาหารเฉพาะตอนเย็น แต่เราก็ต้องเตรียมอาหารด้วยนะคะ ไม่ได้ว่าซื้ออาหารมาให้อย่างเดียว ก็จะต้องมีอาหารเสริมด้วย มีหญ้า มีข้าวโพด มีเผือกมันเนาะ ที่จะต้องให้เขา เราก็ต้องไปหานะ ส่วนต้อยก็เลยแบบไม่มีเวลา แล้วถ้าเราเอาเวลาเนี้ยไปดูแลหนู เอาแล้วอย่างอื่นล่ะ ใช่ไหมคะ ลูกเราสามี แล้วก็ต้องทำได้หลายอย่าง เอาไปเอามาทำไม่เสร็จสักอย่าง อันนี้คือปัญหาของต้อยนะคะ แต่ว่าของคนอื่นที่เขาจะเลี้ยงอ่ะ เขาก็มีปัญหาเหมือนกัน อย่างเช่นบอกว่าไม่มีเวลา ที่ไม่มีเวลาเพราะว่าเลี้ยงเพื่อที่จะทดลอง พอทดลองแล้วไม่ work นะคะ พอไม่ work ก็ประกาศขาย อย่างเช่นว่าทดลองสักห้าบ่อ พอมันออกลูกก็ขยายเป็นสิบ เป็นยี่สิบ อย่างเงี้ย มันคือภาระ เพราะว่าการเลี้ยงหนูแค่สิบถึงสามสิบบ่อ กว่าหนูจะผสมพันธุ์เนาะ ต้อยเริ่มเลี้ยงมีนาคมถึง มันออกลูกเดือนกรกฎานะคะ นานไหมคะ นานค่ะ กว่าจะคลอด กว่าจะเลี้ยงให้โต ใช้เวลาก็ประมาณ หกถึงแปด เดือนทีเดียวนะคะ บางทีหนูอาจจะตาย หรือไม่ก็หนูอาจจะหนีไป ถ้าอยากจะเลี้ยงแค่นี้ไปซื้อวัว ซื้อควายมาเลี้ยงจะดีกว่า เพราะว่าอันนั้น เราไม่ต้องคอยให้อาหารมันเนาะ สำหรับพ่อแม่ของต้อยก็คือปล่อยวัวควาย ให้มันหากินหญ้าตามสบาย แล้วตอนเย็นก็เอามาผูก ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าขี้วัวเนาะ มาเป็นปุ๋ยด้วย อันนี้คุ้มกว่านะคะ เพราะว่าแม่ก็บ่นมาหลายครั้งแล้ว แต่ทีนี้ถ้าสนใจจะเลี้ยงหนูจริงๆ เริ่มต้นต้องประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ตัวขึ้นไปนะคะ ถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้จริงๆ อันนี้ยอมรับว่าสร้างรายได้ได้นะคะ แล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะคะ อย่าไปเชื่อนะคะ ฟาร์มไหนที่บอกว่าเอาลองเลี้ยงไปก่อน เหมือนตอนนี้แหละ เอาลองเลี้ยงไปก่อน ตอนนั้นพ่อก็ถามว่า ตอนที่ต้อยเริ่มเลี้ยงเนาะ ต้อยเคยพูดให้ฟังอยู่ว่า พ่อถามว่าถ้าเลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหน คนที่เอาพ่อแม่พันธุ์มาขายก็บอกว่าเลี้ยงไปก่อน พอมีแล้วรับรอง มีตลาดรองรับแน่นอน จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ต้อยติดต่อไปกับคนที่เขาเอาพ่อแม่พันธุ์มาขายให้ต้อยอ่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้โควิดครับ ก็เลยตลาดหนูไม่ค่อยดี อ่า มาแล้วนะคะ หนูเนื้อขายไม่ได้ พ่อแม่พันธุ์เขาก็ต้องเอาของเขาไปขายสิ ใช่ไหมคะ พอพ่อบอกต้อยก็ไม่ฟังแก แล้วตอนนี้ก็คือพ่อแม่พันธุ์ต้อยมีตัวใหญ่ๆเยอะมากนะคะ ที่เขาบอกให้เราเลี้ยงก่อนเพราะว่าเขาก็อยากขายพ่อแม่พันธุ์ให้เราในราคาสูงๆนั่นเอง แล้วเราเป็นแบบมือใหม่เนาะ อะไรก็เอออยากได้ เขาพูดอะไรก็ดีไปหมดก็เลยซื้อมานะคะ สรุปว่าตอนนี้ขายไม่ออกนะคะ พ่อแม่พันธุ์ส่วนหนูเนื้อถ้าจะขายโลละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ขายได้นะคะ แต่ว่าคุณต้องผิดศีลข้อหนึ่งให้เขาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับต้อยก็เลยบอกว่าโอ้ยใครอยากได้ก็คิดนานอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้บอกตามตรงนะคะ บางคนบอกว่าอยากเลี้ยงไว้กินนะคะ โอ้โหหนูนะคะ คุณจะกินขนาดไหน กินแค่อาทิตย์ละครั้งมันก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ ยิ่งหนูเลี้ยงบอกตามตรงเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงดีเกินไปน่ะ มันนะคะ มันเยอะมาก แต่ถ้าเป็นฟาร์มใหญ่ๆเขาก็มีการบริหารเรื่องอาหารนะคะ ว่าจะต้องให้ยังไงถึงจะไม่อ้วนเกินไประบบน้ำระบบต่างๆของเขาจะดีกว่า อันนั้นเขาทำเป็นอาชีพได้แน่นอนนะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะเลี้ยงไว้กิน ไปซื้อที่ตลาดดีกว่าค่ะ เขาทำให้เรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องเสียเวลามาเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็คือพูดตามประสบการณ์นะคะ ที่ได้สัมผัสมานะคะ แต่ถ้าคุณอยากเลี้ยงจริงๆ มีน้องคนนึงเนาะที่เขาเคยมาซื้อพ่อแม่พันธุ์กับต้อย ตอนนี้เขาทำเป็นฟาร์มเลย ฟาร์มใหญ่มาก แล้วเขาก็จะเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่ราคาแพงๆตัวใหญ่ๆ พ่อแม่พันธุ์ใหญ่ มันก็จะช่วยให้ได้ลูกที่ตัวใหญ่ด้วยนะคะ แต่ไม่เสมอไปนะคะ บางทีได้ลูกออกมาตัวใหญ่มาก แต่ว่าอาหารไม่ดีการเลี้ยงดูของแม่เขาอาจจะไม่ให้กินนมหรือว่าเราอะเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์เขาไม่ดีก็ลูกก็มีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นค้างคาวได้นะคะ เพราะว่าต้อยเคยเจอมาแล้วนะคะ แบบไม่แยกออกไปในคอกอื่นแล้วมันแย่งอาหารกัน สรุปว่าคลอดลูกออกมาสิบตัว สิบตัวนั้นแต่ละตัวผ่านไปประมาณสองเดือนอะตัวละหนึ่งขีดนะคะ ก็คืออย่าทำนะคะ ถ้าจะเลี้ยงแบบนั้น เลี้ยงน้อยจะเป็นภาระนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงเยอะจะสามารถสร้างอาชีพได้ ยกตัวอย่างเนาะ คุณเลี้ยงหนูอยู่สามสิบตัว เราไปขอซื้อสิบตัวในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ คูณสักสิบตัว ก็จะได้เงินอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ คุณต้องใช้เวลาเลี้ยงอีกกี่เดือนถึงจะได้หนูตัวเท่าเดิมนะคะ และจำนวนเท่าเดิม อย่างต่ำเนี่ยต้องใช้เวลา หกถึงแปด เดือนนะคะ กว่าจะได้หนู สิบ ตัวและในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยก็เกือบกิโลแล้วนะคะ กว่าจะได้หนู หนึ่ง กิโล ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ หกถึงแปด เดือน คิดว่าคุ้มไหมคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าหนูคลอดลูกแล้วกว่าจะผสมอีกรอบอย่างน้อยๆก็ประมาณเดือนหนึ่ง จริงอยู่ที่หนูคลอดทุกเดือนนะคะ แต่ว่ามัน ก็ต้องมีการพักบ้าง แล้วก็เลี้ยงลูกบ้างอะเนาะ จะมาให้ออกลูก บางทีเลี้ยงรวมกันแล้วมันมีการแย่งอาหารกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกกับ เอฟ ซี อันนี้บอกกับ เอฟ ซี ที่ตั้งใจเข้ามาดูคลิปของต้อยนะคะว่าถ้าคุณไม่พร้อมอย่าเลี้ยงนะคะ เพราะมันจะเป็นภาระนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าการที่เราเริ่มเลี้ยงหนูจากหนึ่งบ่อสองบ่อแล้วจะไม่สามารถสร้างเป็นอาชีพได้ ก็คือสามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็มีคุณลุงที่ต้อยเคยไปที่ฟาร์มของแกนะคะ แกก็เริ่มจากสิบบ่อนะคะ แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้แกมีหนูเยอะมาก แต่อันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าแกเป็นผู้นำเนาะ เป็นหัวหน้าครอบครัวนะ อยากทำก็ทำได้ แต่ว่าของต้อยนี้ติดที่ว่าคนในครอบครัวไม่สนับสนุน และก็พ่อก็บ่นตลอดนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ แต่ว่าคุณลุงท่านนี้ประมาณ ยี่สิบห้า บ่อนะคะ แกขายหนูเนื้อไม่ต่ำกว่าเดือนละ สี่ถึงห้าพัน นะคะ แล้วพอขายมาแกก็ไปซื้ออาหารนะคะ ซื้ออาหารหนู ซื้ออาหารประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ อันนี้แกเล่าให้ฟัง ที่เหลือก็คือกำไรนะคะ อันนี้มันก็อยู่ที่การบริหารนะคะ ว่าคุณจะสามารถบริหารรายได้ของคุณได้อย่างไรนะคะ แต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือแกก็ให้ภรรยาของแกเนาะ ไปขายที่ตลาดนะคะ ส่วนภรรยาก็บ่นนะคะ ว่าเออไม่รู้ว่าจะเลี้ยงทำไมเมื่อไหร่จะเลิกเลี้ยงนะคะ อันนี้ต้อยก็ได้ยิน แม่เล่ามานะคะ เพราะว่าแม่ก็ไปเจอภรรยาของคุณลุงท่านนี้เนาะ ก็เล่าสู่กันฟังแกก็บอกว่าแกอยากให้เลิกเหมือนกัน เพราะว่า ตังได้มาก็ไปซื้อแต่อาหารให้หนูนะคะ เขาก็บ่นๆกัน แต่ว่า ถ้าเกิดว่าแกไม่ขายหนูเนื้อนะคะ ถ้าขายพ่อแม่พันธุ์ก็จะได้รายได้จากตรงนี้สูงมากนะคะ ถ้าขายพ่อแม่พันธุ์ได้ คุณก็จะมี รายได้ที่สูงจริงๆ แต่ว่าปัจจุบันนี้ใครๆก็เลี้ยงนะคะ ถ้าทุนน้อยงบน้อยและก็ไม่มีเวลาอย่างจริงจัง อย่าเพิ่งเลี้ยงค่ะ อยากจะบอกว่าให้ลองเลี้ยงน้อยๆดูก่อน มันก็ไม่คุ้มค่าเสียเวลาเราเนาะ ก็ลองศึกษาไปก่อนค่ะ ฟังจากหลายๆท่านหลายๆคนที่เขาเลี้ยงมาแล้ว เขาบริหารยังไงเขาถึงได้อยู่รอดนะคะ แต่ส่วนมากต้อยคิดว่า ถ้าตั้งใจจริงๆนะก็สามารถทำได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการตลาดสำคัญมากๆนะคะ ทั้งจะเลี้ยงเพื่อขายเนื้อหรือจะขายพ่อแม่พันธุ์ ถ้าคุณมีคนรู้จักมีการตลาดที่ดีรับรองว่าคุณสามารถ ประกอบอาชีพเลี้ยงหนูขายเป็นอาชีพหลักได้แน่นอนค่ะนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คลิปนี้ต้อยก็เอาประสบการณ์มาเล่ามาแชร์สู่กันฟัง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านที่อยากจะลองศึกษาการเลี้ยงหนูเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพหลักนะคะ ก็ลองศึกษาดู ยังไงถ้าเริ่มต้นดีคุณก็มีชัยเกินครึ่งแล้วค่ะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ